สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ ทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจป้าเดือนอยู่ทุกคลิปไปนะคะ ขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สู้คนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะมาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฟังป้าเดือนเมามอยอยู่ทุกคลิปขอให้พี่น้องสู้ผู้สู้คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เนาะ อันนี้ป้าเดือนก็อยากจะเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของป้าเดือนอยู่นะคะ ที่ประเทศที่ป้าเดือนอยู่เนาะทีนี้ เขาก็ทำงานกันทั้งสองคนผัวเมียเขาเนาะเขาก็มีเงินเก็บกันอยู่ก้อนหนึ่งเมื่อเขาทำงานกันมาหลายปีเข้าเนาะแล้วเขาก็ได้เงินเก็บกันมาก้อนใหญ่ละทั้งไหนจะเงินประกันที่เขาจะต้อง เมื่อเขาปลดเกษียณแล้วเงินประกันนั้นก็จะต้องออกมาแล้วก็ได้เงินเกษียณอีกเงินเก็บสะสมของเขาอีกเขาก็มีเงินกันก้อนใหญ่ละสองคนเขาเนาะนะคะเพราะว่าต่างคนต่างทำงานแล้วทีนี้เขาก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนลูกนั้นยังไม่ไม่โตนะคะลูกนั้นอยู่แค่ ห้าหกขวบประมาณนี้นี่แหละเนาะทีนี้ พออยู่ไม่นานสามีก็บอกว่า เราก็มีลูกคนเดียว เมื่อฉันเกษียณแล้วเนี่ยเราไปอยู่ที่เมืองไทยกันไหมฉันอยากจะให้เธอน่ะไปปลูกบ้านที่เมืองไทยก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะเมื่อฉันเกษียณแล้วอ่ะ เราจะไปอยู่ที่โน่นกันเลยโดยที่จะไม่กลับมาอยู่ที่นี่อีกนะคะเมียเขาก็ดีใจเนาะนะคะเมื่อสามีเปิดโอกาสให้อย่างนั้นเนาะเขาก็เพราะว่าคนเราอ่ะอยู่ในเมืองนอกมันไม่สุขสบายเหมือนอยู่ในเมืองเมืองไทยของเราหรอกเพราะว่า ความอบอุ่นบ้านเรามีมากกว่านะคะทีนี้เขาก็ดีใจเมื่อสามีพูดอย่างนั้นเขาก็บอกโอเคฉันก็จะไปซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกบ้านไว้ซื้อรถอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยเมื่อเธอเกษียณแล้วนะเราจะไปใช้ชีวิตวัยเกษียณกันที่เมืองไทยเธอก็พูดอย่างนั้นเนาะทีนี้สามีเขาก็ได้เงินประกันที่ว่าเขาประกันไว้หลายๆอย่างเมื่อครบเกษียณแล้วเงินนั้นก็ออกมาแล้วก็ได้เงินเก็บสะสมที่เขาทำงานด้วยกันนะคะ มาให้เงินก้อนนั้นนะกับเมียเขาให้มาที่เมืองไทยแล้วมาปลูกบ้านเมียก็ปลูกบ้านซื้อที่ดินเสร็จก็ปลูกบ้านนะคะแล้วก็ซื้อที่เยอะเลยล่ะซื้อ ซื้อหลังบ้านนั่นแหละที่เขาพอที่จะปลูกบ้านแล้วก็พอที่จะ ปลูกทำมาหากินของเขาอ่ะเนาะนะคะทีนี้ก็ซื้อรถด้วยหนึ่งคันเพราะว่าถ้ามาอยู่ในต่างแดนเนี่ยเราไม่มีรถเราก็ไปไหนไม่ได้เนาะสมัยทุกวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะเขาก็ซื้อรถด้วยคันหนึ่งพอหลังจากนั้นเธอก็เมื่อเดินเรื่องเสร็จเรียบร้อยเลยเยอรมัน พอกลับไปที่เยอรมันเธอก็บอกกับแฟนว่าเนี่ยนะฉันไปซื้อที่ซื้อรถไว้เรียบร้อยแล้วกำลังจะปลูกบ้านกันอ่าเราพอ เราใกล้เกษียณเสร็จแล้วบ้านก็คงจะเสร็จเรียบร้อยเธอก็พูดอย่างนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นสามีก็ให้เงินมาตลอดเลยที่จะมาปลูกบ้านเธอก็ทำนะสามีให้เงินมาเธอก็ทำนะเธอปลูกบ้านซื้อรถทำทุกอย่างเลยนะแล้วนะสามีก็บอกว่าเนี่ยนะเราวางแผนชีวิตไว้กันดีแล้วเมื่อเราไปอยู่เมืองไทยเราจะได้ไม่ลำบากเมื่อฉันเกษียณแล้วเงินเกษียณฉันก็จะพออยู่พอกินสำหรับเราสองคนกับลูกคนหนึ่งส่งลูกเรียนแล้ว เมื่อวัยเกษียณของเรามาถึงเราก็จะไม่ลำบากกันเขาสองคนก็วางแผนชีวิตกันอย่างดีเลยนะเพราะว่า เขาไม่อยากจะให้อะไรผิดพลาดไปเมื่อเขาเกษียณแล้วเนาะทีนี้ ทางฝ่ายชายอยู่มีบ้านหลังนึงแล้วก็มีรถลาอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ พอเกษียณปั๊บนะคะผู้ชายก็ขายบ้านนะคะขายรถ ย้ายครอบครัวย้ายถิ่นฐานมาอยู่กันที่เมืองไทยเลยนะเพราะเขาคิดว่าชีวิตเขาจะฝากไว้ที่เมืองไทยกันแล้วเขาจะไม่กลับไปอยู่ที่เมืองนอกกันอีกต่อไปเนาะ พอมาขายบ้านมันก็ได้เงินเยอะนะคะได้เงินโอ้โหหลายล้านเลยแหละถ้าเป็นเงินไทยเราเนาะไหนจะขายรถอีกอ่าเขาก็มีแล้วไหนจะเงินเกษียณเขาอีกเขาก็หอบเงินก้อนอะมาที่เมืองไทยกันเลยนะเขาก็มามีความสุขกันที่เมืองไทยนานเลยแหละแต่พออยู่ได้ไม่นานเข้าเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะภรรยาเขาเปลี่ยนไปเนาะแล้วทำไมนานๆทีเธอไปไหนเธอได้แต่บอกว่าเธอจะไปข้างนอกไปข้างนอกไปมีธุระทำเรื่องโน้นมีธุระทำเรื่องนี้อะอะไรของเขาน่ะอยู่ตลอดเวลาเธอก็ไม่ได้เอเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรให้เธอเนาะแล้วหลังจากนั้นเขาก็คอยสังเกตภรรยาเขาดูว่าเอ๊ะทำไมภรรยาเขาออกบ้านบ่อยจังเลยแล้วก็มีแต่ผู้ชายมารับแล้วอ่าแล้วเขาไปไหนถามเขาก็แบบว่ารู้สึกจะหงุดหงิดใส่ ตัว สามีเนาะทีนี้เธอก็เขาก็ได้แต่ แอบมองอยู่ตลอดมาแล้วมีอยู่วันหนึ่ง เขาก็ถามกับภรรยาว่าเธอไปไหนมาทุกวันทุกวันแล้วทำไมเธอถึงไม่บอกฉันเธอไปไหนเธอบอกฉันก็ได้เราไปด้วยกันก็ได้เขาก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมเพราะผู้ชายอยู่แต่บ้านเขาก็คงจะอยากออกไปไหนบ้างเนาะเนาะ พอเสร็จแล้วอยู่มาไม่นานก็มามีผู้ชายกลุ่มหนึ่งเข้ามาในบ้าน มาถึงก็เก็บของเลยเก็บของในบ้านเก็บตรงนู้นเก็บตรงนี้อาสามีก็บอกว่าเธอจะมาหยิบจับของในบ้านฉันไม่ได้นะเพราะว่าของในบ้านทุกชิ้นเนี่ยมันเป็นของฉันไม่ใช่ของพวกเธอ แล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า เธอนั่นแหละเก็บของออกจากบ้านนี้ไป บ้านนี้ไม่ใช่ของเธอของฉัน ทุกอย่างเป็นชื่อของฉันไม่ใช่ชื่อของเธอ แล้วก็บอกนี่ ผู้ชายก็งงเขาบอกนี่บ้านหลังเนี้ยมันเป็นของฉันฉันปลูกกันขึ้นมากับเมียของฉันเขาบอกว่าไหนคนไหนเมียของเธอผู้ชายคนนั้นก็บอกไหนคนไหนเมียของเธอ เขาพูดอย่างนี้เลยนะ แล้วทีนี้ผู้ชายก็ ฝรั่งก็งงสิคะว่าเอ๊ะทำไมอ่ะผู้ชายคนนี้เข้ามาในบ้านอ่ะบอกว่าฉันไม่มีเมีย แล้วไหนได้มาถามว่าคนไหนเมียของฉัน แล้วนี่ก็ไม่ใช่บ้านฉันอ้าวฝรั่งก็งงสิคะ เมื่อฝรั่งงงเขาก็ได้แต่คอยว่าเมื่อไหร่เมียเขาจะกลับเข้าบ้านแล้วเขาก็จะได้ถามเรื่องนี้กับเมียของเขาเนาะพอเมียเขากลับมาเขาก็เลยถามเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกพวกเขาคงเข้าใจผิดกันเฉยๆเข้ามาในบ้านแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะอ่าเรื่องนั้นก็แล้วกันไปไม่มีอะไร หลายวันต่อมาเพื่อนๆจ๋า ทีนี้ไม่ได้มากันแค่สองคนสามคนเหมือนครั้งที่แล้วมากันทั้งคันรถเลย อ่าผู้ชายนั้นมาทั้งคันรถเลยมาบอกว่า ให้เธอรีบออกจากบ้านหลังนี้ไปเลยนะ และตัวเมียเขาไม่มานะคะมีแต่ผู้ชายพวกนั้นมาให้เธอรีบเก็บของออกจากบ้านหลังนี้ไปเลยนะถ้าไม่ถ้าเธอไม่ไปให้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงถ้าเธอไม่ไปเธอจะเอาชีวิตไม่รอดกลับไปด้วย เขาขู่ฝรั่งเลยนะคะ ฝรั่งก็ตกใจใหญ่เลยบอกไม่รู้จะทำยังไงนะคะ รีบ จับลูกตัวเองได้ออกจากบ้าน กลับมาเอาพาสปอร์ตกลับมาเอาของที่ว่าตัวเองจะต้องติดตัวไป ได้ในที่ที่ว่าอะไรจะเอากลับไปได้หนึ่งพาสปอร์ตกับลูกเท่านั้นเองที่เขาบอกเขาคว้าได้ตอนนั้นอยากตอนนั้นเขาคว้าอะไรไม่ได้เลยเพราะเขากลัวมากเพราะผู้ชายมากันตั้งคันรถมาแบบว่าคือจะทำร้ายเขาอะเขานึกได้ทันทีว่ามาเฟียมาเฟียอย่างเดียวเขาคิดอยู่อย่างนี้เนาะนะคะแต่ที่จริงอะป้าเดือนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะอันนี้เขาเล่าให้ป้าเดือนฟังเนาะ ทีนี้เขาก็คว้าลูกได้เขาก็ออกมาเขาก็ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจเนาะแล้วเขาก็บอกว่าอ่าฉันมีเมียฉันมาซื้อบ้านอยู่ที่นี่ฉันให้เงินเมียฉันมาปลูกบ้านอยู่ที่นี่ซื้อรถซื้ออะไรอยู่ที่นี่แล้วอยู่ๆมามีผู้ชายกลุ่มนี้เขาเข้ามาแล้วมาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของเขารถก็เป็นของเขาเมียก็ไม่ใช่เมียฉันนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนาะเขาก็ไปแจ้งตำรวจนะคะก็รู้กันอยู่ว่าอยู่เมืองไทยเรานะคะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนาะถ้าไปแจ้งตำรวจทีนี้ เขาก็ ขอกลับขอกลับ เยอรมันเลยนะคะเขาก็ขอกลับเยอรมันแล้วทีนี้ตำรวจก็ทำเรื่องส่งตัวเขากลับเยอรมันเนาะนะคะเมื่อกลับมาเยอรมันแล้วอะเชื่อไหมว่า เขาไม่มีเหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่น้อยเดียวในเมื่อบ้านก็ขายไปแล้วรถก็ขายไปแล้วเขาไปทำยังไงรู้ไหมคะฝรั่งคนนี้เขาต้องไปขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลเพื่อขอเงินรัฐบาลใช่ว่าเงินคนตกงานนะคะดีแต่ว่าเงินเกษียณเขายังอยู่เนาะนะคะเพราะว่าเงินเกษียณเนี่ยยังไงแล้วก็ใครเอาไปไม่ได้อยู่แล้วมันก็ยังเป็นของเขานะคะ รัฐบาลจำเป็นต้องหาบ้านให้เขาอยู่ ให้เงินเอ่อ ให้เงินยังชีพด้วยนะคะแต่ก็ดูว่าเงินยังชีพเขาอาจจะได้มากได้น้อยแค่ไหนเพราะว่า เพราะเขามีเงินเกษียณอยู่นะคะแล้วหาบ้านให้เขาอยู่แล้วเขายังไงรู้ไหมคะลูกที่เขาเอามาก็ต้องเอากลับไปเข้าโรงเรียนที่ประเทศเยอรมันเหมือนเดิมแล้วเมียล่ะที่ว่ามาอยู่ด้วยกันไม่เหลือเลยค่ะไม่มีไม่มีที่จะหามาว่าไม่มีที่จะโผล่หน้าออกมาดูว่าสามีฉันเป็นยังไงลูกฉันเป็นยังไงเธอไปอยู่กับผู้ชายที่ พามาวันนั้นให้เขามาไล่ผัวตัวเองออกจากบ้านแล้วเอาผู้ชายคนนั้นเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอเนาะ เป็นยังไงล่ะคะคนเราคิดแต่ว่าวัยเกษียณเราจะมีความสุขวัยเกษียณของเราจะทำทุกอย่างเพื่ออชีวิต ที่เหลืออยู่ให้มีความสุขแล้วก็จะ ทำทุกอย่างให้กับครอบครัวแล้วในที่สุดไม่เหลืออะไรเลยฝรั่งต้องออกจากบ้านพร้อมกับลูกน้อยโดยที่ไม่มีอะไรติดมือไปเลยแม้แต่นิดเดียวนอกจากลูกเท่านั้นนะคะลาไปแล้วนะคะคลิปนี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ Pa Duern ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ Pa Duern พูดมานะคะอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเองเนาะนะคะเพราะว่าคนเราทุกคนชีวิตไม่เหมือนกันนะคะอย่าไปเปรียบเทียบกับตัวเองว่าเราเป็นอย่างโน้นอย่างนี้หรือว่าเป็นตรงกับชีวิตของเรานะคะมันไม่ใช่เนาะฟังแล้วก็พิจารณาด้วย วิจารณญาณของเราเองนะคะบ๊ายบาย